สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกทุกท่านค่ะ มื้อนี้ วันอังคารเนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางฮานอย ของมาดามคำนวณ อาจารย์ต้อยนำโชค แล้วก็ของพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะ อ่า ลงให้มื้อนี้ นำกันมี สี่น้อยค่ะคุณผู้ชม สี่น้อยด้วยกันก็คือ มีเฉพาะกิจปกติและ วี ไอ พี ค่ะ เฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะคุณผู้ชมลืมพิเศษ ขออภัยค่ะ แล้วก็เป็นบนเป็นล่างอยู่นำกันค่ะคุณผู้ชมอยู่ด้วยกันทั้งบนและล่างนะคะเนาะ ค่ะ นี่ก็ลงสายจังหน่อยค่ะคุณผู้ชมมาธุระ อยู่ที่ดินจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะคุณผู้ชมอยู่ด้านหลังกันเนาะลงจากรถบ่ได้มันร้อนแห้งค่ะคุณผู้ชม มาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะบรรยากาศที่ เอ่อบรรยากาศที่ ร้อนๆค่ะคุณผู้ชมอยู่จั่งใดก็ร้อนค่ะ มีก้อนเงินก้อนคำมาพร้อม อ่า มันร้อนข้างนอกค่ะคุณผู้ชมร้อนแรงจน โทรศัพท์มันอยู่ข้างนอกบ่ได้ค่ะต้องอาศัย อาศัยที่เย็นๆค่ะคุณผู้ชมค่ะดิ้นแน่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามือจินตนาบ่นิ่ง ค่ะก็คือวันนี้ค่ะคุณผู้ชมทั้งสี่นอยสามเซียนสามอาจารย์นี่เลขตัวเลขเพิ่นมีหน่อยๆค่ะคุณผู้ชม ในคลิปเดียวรวดเลยเพราะว่าตัวเลขน้อยมากค่ะก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวเลขพร้อมๆกันหลายๆเซียนเนาะค่ะเนาะจะได้บ่ต้องไปรอคลิปนั่นคลิปนี้เนาะค่ะเนาะก็อยู่ในคลิปเดียวกันหมดเลยค่ะ ก็เลยให้คุณผู้ชมได้เบิ่งร่วมนำกันนะคะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทางมาจากการคำนวณล้วนๆค่ะคุณผู้ชมของอาจารย์ต้อยเพิ่นก็คำนวณมาให้ค่ะอ่าตัวเลขเพิ่นก็เดินดีมากเนาะค่ะอ่าแล้วก็ของพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ก็เดินดีตัวที่เด่นตัวรูดค่ะคุณผู้ชมเผลอๆไปเข้าที่สามตัวโต๊ดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นให้สามตัวมาส่วนอาจารย์ต้อยให้มาแค่สองตัวหกคู่ค่ะ หกคู่นี่ก็คืออ่า เป็นกราฟพร้อมนะคะคุณผู้ชมจริงๆก็มีสามคู่สี่คู่ค่ะเพิ่นกลับให้พร้อมมันเลยคือหลายจริงๆไม่เยอะเลยค่ะเพราะว่า อ่าจังใดคุณผู้ชมก็เบิ่งน้อยก็ต้องไปกลับเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะบนล่างนำค่ะเหนือใต้อีสานออกตกก็ต้องไปทุกทิศทุกทางเนาะค่ะเนาะก็เลยอ่าพอเราก็จัดให้ไว้ก่อนเลยดักหน้าไว้ก่อนค่ะเข้าทุกมือค่ะคุณผู้ชมฮานอยมัดรวมมือนี้ตามไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นตัวเลขแนวทางดีๆค่ะจินตนา Channel ค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องจินตนา Channel YouTube ค่ะคุณผู้ชม ค่ะจินตนานำเสนอแนวทางค่ะ เป็นแนวทาง ทั้งแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอย ลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชม เอาสามอย่างนี้ก็พอหรอกนะคะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ออมสินของพอเสิร์ชนำค่ะคุณผู้ชมออมสินยังบ่ลงเด้อค่ะย่านคุณผู้ชมหลงลืมค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็เลยเดี๋ยวอีกสักวันนี้ยี่สิบสามแล้วเนาะสักประมาณที่ยี่สิบห้าจะลงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะไปลงสรุปโค้งสุดท้ายของออมสินในมือสุดท้าย มือมือตัดสินเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกนะคะ จินตนาจะไปลงโค้งสุดท้ายคุณผู้ชมเบิงจะได้จำได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาบางที่เฮาแคปไปหลายๆนะจินตนาเคยแคปค่ะคุณผู้ชม แคปไว้หลายๆตั้งแต่ต้นงวดค่ะ แต่ไม่ได้เข้าไปดูเลยอันแคปไว้ค่ะคุณผู้ชม จดใส่สมุดไว้ไข่แน่ค่ะ ไปเปิดเบิ่งย้อนหลังได้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือเป็นการแนะนำนะคะคุณผู้ชมแนะนำให้ทดความจำค่ะ ทดความจำด้วยการที่อ่า เขียนใส่สมุดค่ะ แล้วก็ ถ้าเฮาแคปเฮาก็จะบ่ค่อยเบิ่งนะคะคุณผู้ชมก็เลยอยากฝากคุณผู้ชมว่า อ่าเบิ่งแล้วย้านลืมค่ะก็เลยบ่ฟ้าวลงเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าลืมลงค่ะ คุณผู้ชมบาดนี้เป็นเรื่องค่ะ เออ แต่ <laughs> ย้านคุณผู้ชมลืมนี่บ่เป็นหยังค่ะ แต่ที่นี่คันลืมลงนี่ติเป็นเรื่องเลยค่ะ คุณผู้ชมบ่เห็นแท้ๆค่ะ คุณผู้ชมเนาะเอาค่ะมื้อนี้จินตนารู้สึกอาการบ่ค่อยดีค่ะ คุณผู้ชมตาก็บ่เห็นแล้วมันปิดข้างขวาค่ะ ข้างซ้ายเห็นข้างเดียว มันบวมแล้วมันบังตาเนาะค่ะเนาะก็บ่ถนัดปานใดค่ะ ก็เลยปากก็เว้าบ่ถนัดค่ะ คุณผู้ชมมันบวมไปนำกันค่ะ อ้าปากสูงบ่ได้เนาะค่ะก็เว้าได้ส่ำนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนเช้าแย่กว่านี้สายมาดีจักหน่อยหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะคะคุณผู้ชม มาทำธุระอยู่ค่ะ ธุระส่วนตัวก็เลย อ่าถือโอกาสอัดคลิปเปลี่ยนบรรยากาศสถานที่ให้คุณผู้ชมเบิ่งนำค่ะ เพราะว่ามีแต่อยู่ในบ้านหลายก็เบื่อเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อให้ YouTube ส่องเราด้วยค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งแต่หม้องเก่าหลายเดี๋ยวก็ว่าซ้ำๆอีกยากอีกละโอ้ยเนาะทำงานทุกอย่างมีเจ้านายนี่ยากมากค่ะคุณผู้ชม ต้องทำตามกฎทุกอย่างค่ะ เอาค่ะ ต้องเข้าใจกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะบางครั้งอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ค่ะ มันผิด คนไม่รู้ถือว่าบ่ผิดเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ คนที่ไม่รู้เลย แล้วทำ ถือว่าไม่ผิดเพราะว่าไม่รู้ค่ะ แต่ถ้าคนที่รู้แล้วทำเจตนาทำแล้วค่ะ คุณผู้ชมมันสิยากค่ะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้เฮาก็หลีกเลี่ยงเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะเพื่อความอยู่รอดของเราค่ะ เราตั้งใจทำดี เราตั้งใจทำในสิ่งที่อ่ามุ่งมั่นนะคะ มุ่งมั่นทุกคนบ่มีผู้ใดค่ะ ที่สิทำไปงั้นๆแหละจั่งซี้เนาะค่ะ คุณผู้ชมบ่มีหรอกค่ะ ก็สิทำไปงันๆก็บ่รู้ว่าจะทำให้เสียเวลาเฮ็ดหยังเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก็เลยอยากเป็นห่วงคุณผู้ชมค่ะ อยากให้เบิ่งตัวเลขดีๆแนวทางดีๆค่ะ กดติดตามช่องจินตนา Channel เด้อค่ะ ไปดูแนวทางฮานอยมัดรวมสามเซียนเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมค่ะมื้อนี้ค่ะฮานอยมัดรวมสี่นอยค่ะ คุณผู้ชมเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะอ่าของพ่อเซียนยอดให้มาวันนี้ค่ะ เด่นวิ่งรูดห้าและสามค่ะ จับคู่ให้ห้าศูนย์ สามแปด เจ็ดศูนย์ สองเจ็ดเน้นนะคะห้าศูนย์ สามแปด เจ็ดศูนย์แล้วก็สองเจ็ดค่ะ ตัวกันมีหกหนึ่งแล้วก็สามสามค่ะ คุณผู้ชม ส่วน สามตัวค่ะ สามตัวมีสามแปดแปดเอ้ยสามสามแปด เจ็ดห้าศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ สี่สองเจ็ด แปดแปดสาม แปดหกหนึ่งเน้นสี่ชุดค่ะ คุณผู้ชมเน้นที่แปดเอสามสามแปดแล้วก็เจ็ดห้าศูนย์ สามเจ็ดศูนย์แล้วก็สี่สองเจ็ดค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ อ่าแล้วก็ดูของเมื่อวานค่ะ คุณผู้ชม เมื่อวานจินตนาเขียนวันที่ผิดวันที่ยี่สิบสองค่ะ อันนี้ของพ่อเซียนยอดเข่าค่ะ คุณผู้ชมที่เจ็ดสองแล้วก็สามห้าค่ะ เข่าที่ อ่า วี ไอ พี ค่ะคุณผู้ชม เอ้ยไม่ใช่เตะอันนั้นนะพิเศษค่ะ เข่าพิเศษสามห้าค่ะ ผลออกห้าสามพอเราให้มาสามห้าเนาะค่ะ แล้วก็เอ่อเจ็ดสองนะโมเมนต์ไอ้นี่เขาค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ อันนี้เป็นของเมื่อวานค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ต่อไปค่ะ มาดามคำนวณค่ะ คุณผู้ชม มาดามให้มาวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม อ่ามาดามให้เด่นวิ่งรูด เก้า และ หนึ่ง ค่ะ จับคู่ให้ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้สามตัวมีสี่หางค่ะ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ เก้า เก้า หนึ่ง แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ดูผลของเมื่อวานด้วยค่ะ คุณผู้ชม มันว่างคู่กันบ่ได้ค่ะ คุณผู้ชม มันว่างคู่อ่ะได้อยู่ค่ะเอา อีกอย่างหน่อยนึงเนาะอยู่ในรถค่ะ คุณผู้ชม มันไม่สะดวกอ่ะ แล้วก็ ของเมื่อวานเพิ่นให้มาเข้าหนึ่งกับสามค่ะ คุณผู้ชม เข้าตัวเด่นตัวรูดค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ คุณผู้ชมเมื่อวานค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคให้มาเมื่อวาน วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าที่ตัวเด่นตัวรูดที่สี่กับห้าค่ะ คุณผู้ชมเข้าอ่าตัวเด่นตัวรูดที่สำคัญค่ะ คุณผู้ชมบ่เข้าตัวจับคู่กับบ่เป็นหยังค่ะ คุณผู้ชมนี่แหละเรียกว่าเข้าจริงๆก็คือให้มาแต่จับคู่ไม่ถูกแค่นั้นเองค่ะเพราะว่ามันหลายอันจับคู่เนาะค่ะ คุณผู้ชมก็จับเอาเองค่ะ อาจารย์ต้อยให้มาวันนี้ค่ะอ่าเด่นวิ่งเจ็ดกับแปดค่ะ บนล่างค่ะ คุณผู้ชมสีนอยเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปดค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ตัววินค่ะ หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามคือตัววินค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอนะคะตัววินเพิ่นสำคัญค่ะคุณผู้ชมเขาดีดีค่ะตัววินจับคู่กันค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมมณีจินตนาขอให้คุณผู้ชมจงลำลำรวยๆมันๆปังๆไปกับฮานอยมัดรวมวันนี้ค่ะ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม วันนี้ขอให้คุณผู้ชมหมานๆเด้อค่ะขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ